ถึงมีพรบปฐมวัยออกมานะครับ แล้วก็มีการ อนุมัติ ในเรื่องของรายชื่อนะครับ ที่จะนำเสนอให้ทางท่านรองนายกวิษณุลงนามในเรื่องของคณะกรรมการ อนุกรรมการชุดต่างๆนะครับ ที่จะทำให้การขับเคลื่อนมีมีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ แล้วคณะทำงานอนุต่างๆเนี่ยก็ได้ทำงานไปร่วมกับภาคเอกชน ภาคประชาสังคมนะครับ ภาครัฐและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพอสมควรแล้วนะครับ ฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าทางรัฐบาลเนี่ยให้ความสนใจเรื่องการพัฒนา เด็กปฐมวัยได้ทำกันมาอย่างอย่างอย่างเข้มข้นพอสมควรนะครับ เราก็ไม่ได้ทอดทิ้งไม่ได้หมายความว่าถ้าเผื่อไม่มีแผนนี้แล้วเราจะไม่ได้พิจารณาในเรื่องของการยกเลิกการสอบอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่เราพิจารณาดูอยู่แล้วในเรื่องของ เอ่อจะสอบเข้าป หนึ่ง ต้องมี reading test หรือว่าต้องแข่งขันกันในเรื่องต่างๆเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าเราอยากพัฒนาเด็กไปแนวแนวทางไหน ไม่ใช่ว่า เอาการแข่งขันมาเป็นตัวชี้วัดอย่างเดียว สุดท้ายก็จะทำให้มีความกดดันถึงทั้งคุณครูผู้ปกครอง และที่สำคัญที่สุดคือไปกดดันนักเรียน ทำให้เด็กไม่ได้รับการพัฒนาอย่างอย่างเต็มที่ในแผนนี้ ในระยะยาวเนี่ยจะเป็นการยกระดับคุณภาพของเด็กปฐมวัยทั่วทั้งประเทศไทยแน่นอนครับ เราจะ พบปัญหาในเด็กน้อยลง เพราะเรามีการเตรียมความพร้อม มีความเข้าใจจากคุณครูหรือว่า ผู้ปกครองหรือคนที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงเราจะมีโอกาสพัฒนาเขาในในรูปแบบที่เขา มีความเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์ความชอบ หรือว่าทักษะที่เราสามารถเห็นได้นะครับในช่วงในช่วงปฐมวัย แล้วก็จะต่อยอดไปใน การศึกษาที่ที่ สูงขึ้นนะครับ บูรณาการระยะสั้นนะครับสำหรับแผนงบประมาณปี หกสี่ เนี่ย ทั้งสี่กระทรวงเนี่ยต้องมา ลงรายละเอียดกันเลยว่ามีความซับซ้อนอะไรบ้างนะครับ มี มีส่วนไหนที่จะสามารถทำให้การใช้งบประมาณมีประสิทธิภาพคุ้มค่าแล้วก็ครอบคลุม ถึงถึงความจำเป็นปี หกสี่ ก็น่าจะ หาทางแก้ไขปัญหาได้ รวมถึงถ้าหากมีความจำเป็นก็คงต้องนำเสนอ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่จะเพิ่มงบประมาณในส่วนต่างๆสำหรับ หกสี่ เพื่อเพื่อทำให้การขับเคลื่อนนี้ไม่ไม่หยุดชะงักนะครับ ในปี หกห้า เนี่ยก็เป็นการวางแผนในในภาพใหญ่ ที่ คงต้องใช้งบประมาณ แล้วก็เหมือนกันครับทั้งสี่กระทรวงเนี่ยก็คงต้องมานั่งดูกันว่ากระทรวงไหนจะเป็นหน่วยรับงบประมาณ ไม่ใช่ว่าทุกกระทรวงจะมารับงบประมาณในในทิศทางเดียวกันหมดครับเพื่อจะทำให้การจัดสรรงบประมาณเนี่ยมีมีความคุ้มค่ามากๆครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ที่เห็นได้ชัดเจนในการร่วมมือกัน นะครับระหว่าง กระทรวงต่างๆ เรื่อง Big Data เมื่อสักครู่ก็มีการพูดถึงนะครับในการที่จะเอา ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มา มาใช้เป็นฐานเดียวกัน ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ย ก็มีการเสนอแนะมาว่า เราอย่ามองว่าโรงเรียนที่มีปัญหาเท่านั้นนะครับโรงเรียนที่มีความพร้อมโรงเรียนที่ มี ความเหมาะสมในการให้การศึกษาถ้าเขามั่นใจเนี่ยเขาก็สามารถมาเป็น เครือข่ายที่แสดงออกว่าการศึกษาไทยไม่ได้มีแค่ปัญหาที่พูดถึงนะครับหลายๆโรงเรียนซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีเป็นจำนวนมากเนี่ยก็น่าจะรวมกลุ่มกันเพื่อให้คนมีความมั่นใจในการให้การศึกษาด้านปฐมวัย